ของรางวัลที่จะแจก
เป็นแฟนพันธุ์แท้เกม casual นะคะ
เอา
กลืนเข้าไปในโลกแห่งแฟชั่นนะคะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก่อนก็รู้สึกว่าทุกคนคงจะ อินไปกับเกมแล้วในระดับหนึ่งนะคะ วันนี้ก่อนก็มาในมาดของนางแบบนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะดูแล้ว อวบๆไปนิดนึงก็เป็นช่วงที่ผ่านการคลอดบุตรมาใหม่ๆนะคะก็อาจจะอวบไปสักนิดนึงแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นซูเปอร์โมเดลเลยทีเดียวนะคะ เมื่อกี้ชม VTR Presentation ไปแล้วทุกคนก็คงจะเห็นว่า จริงๆแล้วในเกมของเราเนี่ยมีอะไรสอดแทรกอยู่เยอะมากนะคะมีหลาย ๆ อาชีพให้น้องๆที่เข้ามาเล่นเกมได้ฝึกทักษะเรื่องความจำเรื่องของธุรกิจอื่นๆสอดแทรกไปด้วยก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจตรงที่นอกจากจะได้ผ่อนคลายแล้วก็จะมีสาระประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยนะครับ
เจอเพื่อนกันนะคะเหมือนวันนี้เรานัดเจอเพื่อนกันนะคะ ก็ถือเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่วันนี้จะได้มีโอกาสมาแนะนำเกม Vanilla Cat ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่สละเวลามาร่วมทดสอบเกมในครั้งนี้นะคะสำหรับ BNB แล้วก็เป็นส่วนสำคัญของ Audition ด้วยนะคะ เป็น PJ Yoshi ก็คือเป็นแบบ PJ ตัวแม่นะคะ <laughs> ของเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็คือขอมาช่วย Vanilla Cat ด้วย ซึ่งน้ำก็จะเป็นมีบทบาทที่สำคัญมากในเกมนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็น game planning ทุกอย่างที่บิวขึ้นมาจนเกมสำเร็จเนี่ยก็คือ 80% อยู่ที่น้ำนะคะ อันนี้ก็ขอแนะนำไปด้วยนะคะ ส่วนอีกคนนึงค่ะก็จะเป็นคุณปุ๊กนะคะ คุณฟลุ๊กค่ะก็จะเป็นassist ship นะคะก็มีหน้าที่ในการดูแล กิจกรรมนะคะก็ดูแลลูกค้าแล้วก็ดูแลทุกอย่างในเกมนะคะดูแลภาพรวมความเรียบร้อยของเกมค่ะส่วน GS นะคะที่หรือ GM ที่เกมอื่นเรียกแต่ว่าเราจะเรียกเขาว่า VC Boy นะคะก็คือคนแรก VC ต้นค่ะ นะคะ แล้วคนต่อมาก็ VC โจ๊กค่ะเชิญมายืนรวมกันเลยค่ะหน้ากระดานค่ะให้ทุกๆคนได้เห็นหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ยังจะมีอีกส่วนก็คือน้องมนนะคะน้องมนก็คือจะช่วยดูในส่วนของมาคอมด้วยนะคะโชว์ตัวหน่อย ค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยเพราะว่าเราอยู่ในส่วนของ casual game เหมือนกันนะคะ พอมนมาอยู่จบแล้วเนี่ยสังเกตนะคะ ทีมนี้เน้นหน้าตา ไม่ใช่ <laughs> นะคะ ก็ค่ะ ก็หลักๆก็คงต้องฝาก vanillacat ไว้ด้วย เพราะว่านอกเหนือจากความเป็นเกมแฟชั่นออนไลน์เกมแรกของเมืองไทยแล้วเนี่ย เรายังมองว่า vanillacat น่าจะเป็นได้มากกว่าเกมออนไลน์นะคะ
เอ้ยเล่นไงอ่ะ เอ้ย ไม่เคยเล่น อ๋อ เห็น
อันนี้มันจะเป็นเกมทำความสะอาดนะครับ
อ๋อ
คือเป็นการจัดห้องแล้วก็ทำความสะอาดห้องอะครับ